เคยเคยเคยกวาดบ้านไหม
โอ้ยหน้าตาเหมือนผมไม่เคยทำความสะอาดบ้านเหรอฮะ
เคยใช่ไหมครับอ่าเคย
เคยครับเคย
เมื่อยไหม
เมื่อยครับ
เออแปลกนะดันแค่ฝุ่นทำไมเมื่อยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออถูกไหม
โอ้
จากการที่เล่นอันที่หนึ่ง
ครับ ฮะ
เราเข้าใจอันอื่นได้อีก
อ๋อหลายคุณอนันต์
ถูกต้องเลยครับถึงบอกนี่แหละครับคอนเซ็ปต์ของมันคือหนึ่งเรียบง่ายคือมันเรียบง่ายมากไม่มีอะไรเลย
นี่เลยนะครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
พื้นเอียงธรรมดา
อ่า
ครับแต่คือพอเราเข้าใจคอนเซ็ปต์ของมันแล้วมันถูกเอาไปประยุกต์ใช้แล้วมันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ อ่า
อ่านี่เป็นหนึ่งตัวอย่างครับผม
ครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธหนึ่งเรียบง่ายหลายคุณอนันต์โอ้โหคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมจะเห็นว่าเครื่องจักรกลเยอะมากๆถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างตามผมมาดูกันเลยครับมาเลยชึบ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่น้อยครับพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าที่นี่นะครับคือบูธหนึ่งเรียบง่ายหลายคุณอนันต์
ใช่แล้ว
เป็นยังไงฮะชื่อนี้มายังไงครับถามก่อนเลย
ครับ ครับเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันดูเรียบง่ายมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆคือมันมีและมันมีประโยชน์มากด้วย
ไม่มีอะไรเลยแต่ที่จริงแล้ว ครับผมอ่า
นะครับ ก็ถ้าเกิดจะให้เริ่มพี่จะเริ่มจากอันง่ายสุดที่เห็นตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าพื้นเอียง
พื้นเอียง
นะครับพื้นเอียงเป็นเครื่องกลอย่างง่ายแบบที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวพื้นเอียงเนี่ยเราจะให้เด็กลองดูว่าถ้าเขาต้องดึงลากก้อนวัตถุขึ้นนะครับระหว่างทางทางลาดสีแดงกับทางลาดสีเหลือง อันไหนจะดึงโดยใช้แรงมากน้อยแตกต่างกันยังไง
อ๋อคือมันต่างกันใช่ไหมฮะ
ต่างกันครับต่างกัน
อ๋อ
ครับพอเด็กๆได้ลองเล่นเขาจะรู้ว่าเฮ้ยทางแบบนี้ดึงแล้วดึงง่ายกว่าอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่แบบนี้ดึงง่ายนะครับจริงๆแล้วคือเฮ้ย ดึงง่ายจริงแต่ว่าต้องดึงระยะทางนะระยะทางยาวกว่านะอะไรอย่างนี้
อ๋ออยู่ที่ระยะทางด้วยนี่ผมขอลองได้ไหมฮะ
ได้ครับลองดูครับเดินเดินเดินไปหาน้องทางนู้นได้เลยเดี๋ยวน้องเขาแนะนำให้เลยอ่าลอง
ลองเล่นเล่นยังไงฮะเล่นยังไง อ๋อผมนี่นี่โอ้โห
ได้ครับมีผู้ช่วยครับอ่าให้น้องแนะนำว่าเล่นยังไง
โอ้โห ต้องการพอดีเลยครับผู้ช่วยแบบนี้นะฮะโอ้ต้องทำยังไงบ้างครับต้องทำไงบ้าง
ครับผม
ดึงยังไงนะฮะ
ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เราจะเปรียบเทียบสองฝั่งนี้ว่า
อ่า
อ่าลอง
ฝั่งไหนเราจะใช้แรงดึงมากกว่ากันอย่างเงี้ย
ออกแรงดึงด้วยตัวเองเลยครับ
โอเคนะครับนี่คุณผู้ชมฮะ
อ่าออกแรงดึงเลย ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงขึ้นมาอ่า
ดึงอย่างนี้เฮ้ย อ๋อคือถ้าเป็นน้องๆเนี่ยก็อาจจะแบบหนักนะ
เราเรา เฮ้ยอาจจะหนักอยู่นะครับหนักพอสมควรเลยเอ๊ะ
หนักเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
จากนั้นนะครับอ่าเราลองเราดึงอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับอ่าเราวางไว้ครับไม่เป็นไรครับ
เสร็จปุ๊บ วางปล่อยเลยไหมปล่อยเลยไหมฮะ
ปล่อยปล่อยได้ครับปล่อยได้อ่า
อ๋อปล่อยได้เลยนะฮะ
แล้วก็ลองฝั่ง
ลองเปรียบเทียบกับด้านนี้เปรียบเทียบกับด้านนี้
อ่าลองเปรียบเทียบกับด้านนี้นะครับเอ๊ะด้านนี้นี่มันจะเบาหรือมันจะ
ครับ รู้สึกยังไงครับ มันเทียบกับอันนู้นอันไหนออกแรงออกแรงมากกว่ากัน
เอ่อ รู้สึกว่าอันนู้นไหม
อันนู้นออกแรงมากกว่า
ใช่
ครับ แต่อันนี้เป็นไงครับ ต้องดึง
อันนี้มันต้องดึงแบบระยะไกล
ระยะทาง ระยะไกลถูกต้องครับ
อ่า
เหมือนเหมือนกับเวลาที่ขึ้นบันได
ครับ
อ่า อย่างที่บอกบันไดเนี่ยถ้าขึ้นขึ้นตรงตรงดิ่งดิ่งอย่างนี้
อ่า
ขึ้นเร็ว
ครับ
แต่เหนื่อย
เหนื่อย
อ่า แต่คือไม่อยากเหนื่อยมันต้องเดินขึ้นแบบเป็น
ค่อยๆค่อยๆอ่า
อ่ามีมีขึ้นมามีชานพักขึ้นไปอีกทีหนึ่งใช่
ระยะทางไกลหน่อยแต่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่า
ถูกครับ
โอเค
อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานง่าย ๆ ของมันอย่างที่บอกเรียบง่ายนะครับ
ครับผม อ่า
แต่จริงๆคือตัวตัวเครื่องกลพื้นฐานในที่เราเรียกว่าพื้นเอียงเนี่ยมันถูกเอาไปประยุกต์ใช้นะครับจากการที่เล่นอันที่หนึ่ง
ครับ อืมโห ครับ ฮะ
เราเข้าใจอันอื่นได้อีก
อ๋อ หลายคุณอนันต์
ถูกต้องเลยครับถึงบอกนี่แหละครับคอนเซ็ปต์ของมันคือหนึ่งเรียบง่าย
นี่เลยนะครับคุณผู้ชม
คือมันเรียบง่ายมากไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
พื้นเอียงธรรมดา
อ่า
ครับ แต่คือพอเราเข้าใจ concept ของมันแล้ว มันถูกเอาไปประยุกต์ใช้แล้วมันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ อ่า
อ่านี่เป็นหนึ่งตัวอย่างครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าเครื่องกลอย่างง่าย
ครับผม
เรามักคิดว่ามันคือเครื่องกลผ่อนแรงแต่บางบางทีเฮ้ยมันไม่ได้ผ่อนแรงเว้ยแต่ว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับอ่าพี่ยกตัวอย่างอีกแบบหนึ่งเป็นคานเหมือนกันไม้กวาดไม้กวาด
ครับ อ่า ไม้กวาด ยังไงฮะ
เคยเคยเคยกวาดบ้านไหม
โอ้ยโอ้ยหน้าตาเหมือนผมไม่เคยทำความสะอาดบ้านเหรอฮะ
เคยใช่ไหมครับอ่าเคย
เคยครับเคย
เราเวลาเรากวาดบ้านเนี่ยเราออกแรงดันฝุ่น
เออ ออกแรงอ่าออกแรงดันฝุ่น
ถูกไหมเราเราดันฝุ่น
ฮะ
เมื่อยไหม
เมื่อยครับ
เออแปลกนะดันแค่ฝุ่นทำไมเมื่อยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
เออถูกไหมไม้กวาดเนี่ยจริงๆก็เป็นคานประเภทหนึ่งนะครับแต่มันไม่ได้ผ่อนแรงอย่างที่พี่บอกไปครับมันไม่ได้ผ่อนแรงแล้วแต่มันมีประโยชน์ในด้านอื่นก็คือมันสามารถเพิ่มระยะการกวาดได้
อ่า ครับ อ่า
เราออกแรงเยอะหน่อยแต่ว่าเราได้ระยะเพิ่มขึ้นในการกวาดเครื่องกลอย่างง่ายไม่ใช่การผ่อนแรงซะทั้งหมด
ครับ ครับ
มันจะมีแง่มุมอีกแง่มุมที่ไม่ได้ผ่อนแรงแต่มีประโยชน์
อืม
การหมุนที่เพลา
ครับ
ทำให้ล้อหมุน
เออ
นึกถึงเพลาเพลาเล็กๆมันระยะการหมุนของมันหนึ่งรอบมันอาจจะแค่ประมาณสิบเซนติเมตร
เออ ครับ
แต่ล้อหมุนหนึ่งรอบอาจจะ
โอ้
ยี่สิบสามสิบเซนติเมตร
อู้หลายเซนเลย
เออก็แสดงว่าถ้าเราทำให้เพลาหมุนหนึ่งรอบ
อ่ะ ครับ
ได้ระยะทางอีกตั้งสามสิบเซนติเมตรขึ้นมา
เออ
ได้เรื่องระยะทางเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่านี่คือประโยชน์ของมันไม่ได้ผ่อนแรงนะแบบนั้นนะแต่ว่าได้ระยะทางเพิ่มขึ้น
เป็น อ่า
ก็เป็นประโยชน์
ครับผม
อ่าของเครื่องกลอย่างง่ายพวกนี้อีกเหมือนกันครับผม
ครับผมอ่ะโอเคนะครับ
อืมจริงๆคือมันยังมีอีกหลายส่วนนะครับที่เราก็อยากจะให้ผู้ชมได้มาลองเล่นดูบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าสกรูนะครับเรื่องของลิ่มนะครับเรื่องของรอก
อืม อืม ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ยากเกินการทำความเข้าใจกับหลักการที่เรียบง่ายของมันนะครับเราเชื่อเลยครับว่าพอเราเข้าใจความเรียบง่ายของมันแล้วนะครับเวลาที่เราจะอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีอยู่เยอะแยะมากมายในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็จะใช้มันได้ ดีมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับผมโอ้โหยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้อยด้วยนะครับโอ้โห
ครับยินดีครับยินดี
รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้ดู
ครับยินดี ครับผม
เวลาตัดกระดาษนี้ที่บ้านโอ้โหตัดแต่ปลายๆแม้ต้องเอาลึกเข้าไปนะฮะโอ้โหต้องเอาลึกเข้าไปเลย
ใช่ครับผมฟังครับ ลองดูครับ
นะครับอ่ะ
กระดาษหนาๆก็จะตัดได้ง่ายนิดเดียวครับผม
โอเคครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นบูธของ Simple Machine นะครับบูธ
หนึ่งเรียบง่าย
อ่า
หลายคุณอนันต์ครับผม
อ่านะครับผมเอาล่ะพี่น้อยงั้นผมขอตัวไปดูบูธอื่นก่อนได้ไหม
ยินดีครับเชิญครับผม
โอเคครับงั้นขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับเอาล่ะคุณผู้ชมตามไปดูบูธอื่นกันเลยไป
ครับผมยินดีครับยินดีครับผมครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศความสนุกสนานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้แบบนี้ สามารถรับชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติได้ทางออนไลน์ครับ กับ Virtual Exhibition นิทรรศการเสมือนที่จะนำทุกท่านเสมือนเข้าชมงานจริง จัดเต็มกับความรู้ ความสนุกสนานกับ เก้า นิทรรศการหลักของงาน เปิดให้ชมพร้อมร่วมกิจกรรมออนไลน์มากมายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม งานดีๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดแล้วนะครับ